ครับก็ ผิดผิดเป้าผิดคาดผิดทุกอย่างครับ ปีนี้ ไปที่ไหนก็งานก็พลาดพลาดพลาดมาที่นี่ก็ พลาดตรงที่ว่าเรามาเร็วไป เรามาเร็วก็คือข้าวโพดยังไม่แก่ ยังไม่แก่แล้วก็ ตอนนี้มันเป็นรุ่นสองแล้วครับ ชาวไร่เขาไม่รีบ ไม่เหมือนรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเขารีบจะเกี่ยวรีบหยอดอย่างเดียว ได้เท่าไหร่เอาหมด ตอนนี้ผิดเป้าผิดคาดมากเลยครับ เมื่อวานก็ได้คันละไม่ถึงสิบไร่ก็ต้องจอด เจ้าของไร่เขาไม่เกี่ยวครับ เขาไม่เกี่ยว เออผมเลยเหนื่อยใจเลยครับ รถพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่างครับ แต่งานไม่พร้อม ไอ้ที่งานพร้อม เรากับย้ายออกมาเราก็คิดว่าจะมารีบลุมรีบเสร็จรีบออก มันไม่ใช่เลยครับ ก็มาถึงเจ้าของไร่เขาก็ไม่ซีเรียสไม่รีบไม่อะไร แล้วก็เมื่อวานมันก็มีงานกีฬามีอะไรด้วย มันมันก็สิมีแนวแต่มาให้เขาปวดหัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อาชีพนี้ก็ยังมีใครคิดที่จะซื้อรถเกี่ยวต่อไหมปีหน้า ใครไม่เคยเล่นครับ ใครไม่เคยเล่นรถเกี่ยว แล้วก็จองรถเกี่ยวไว้ แล้วก็คิดว่าจะเล่นรถเกี่ยว จะเอารุ่นนั้นรุ่นนี้ก็ บอกเลยนะครับว่า ต้องให้พี่ๆเพื่อนๆชาวรถเกี่ยวครับ ปีนี้ครับ น่าจะสะกดคำว่าพันยากเหมือนกันครับ แต่ละรายครับ บางคนก็เครื่องน็อก ช่างก๊อฟโดนไปสองตัวเลย เครื่องน็อกทั้งสองเลย จมน้ำเครื่องตัวหนึ่งจมน้ำอีกเครื่องก็ปั๊มน้ำมันเครื่องพังครับ ชาร์ปละลายเครื่องพังครับ เจ โอ ด้วยนะครับ เจ โอ ต้องมีเกือบสามแสนนะครับ ถ้าจะเป็น เจ โอ ลง เอ็ม หกสิบเอ็ด ก็ต้องมีประมาณแสนหนึ่งหมื่นประมาณแสนก็ประมาณนี้ครับ ไม่รวม เวลาที่เราเสียไป ยังไม่รวมนะครับ ยังไม่รวมเวลาที่เราเสียไป เราจอดหนึ่งวันมันก็หายไปแล้วกี่ไร่ครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขารอเราครับ ขนาดเพชรคันใหม่ไปลงที่บ้านลงบ้านตัวเองยังจมเลยนะ ก็ยังดีที่แบ็คโฮช่วยเหลือกัน เสียเบียร์ช่วยกันคนละรอบ ช่วยกันคนละครั้ง ยากครับปีนี้ยาก ใครคิดจะเล่นรถเกี่ยวก็อย่าลืมว่าพื้นที่มันเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ รถมันมากกว่าเดิมขึ้นทุกปีทุกปีครับ อะไรแพงขึ้นทุกปีอะไรไม่มีคำว่าลงครับ อะไรไม่มีคำว่าลง จนตอนนี้ก็ต้อง ตัดลงมาว่า ซื้อของที่พอใช้ครับ แต่ก่อนเล่นแต่เกรดดีๆนะครับ ต้องเกรดนั้นเกรดนี้ดีๆเลย แต่นี่มันไม่ได้แล้วครับ มันไม่ได้ งานก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับ ยังไม่พอนี่เลยครับทำงานยังไม่พองวดรถเลยใครคิดว่าจะซื้อแล้วมารับจ้างส่งงวดส่งหนี้นะครับอย่าเด็ดขาดนะครับมันหาค่าตัวมันเองไม่ได้ครับนอกจากว่ามีสองมีสามแล้วส่งหนึ่งเนี่ย ยังยังพอมีสิทธิ์นะครับ นี่ผมยังถือว่าผมมีที่เกี่ยวทุกที่นะ ผมไปได้หมด นี่ เราไปอีกไม่ถึง <laughs> ห้ากิโลเมตรแล้วก็ถึงชายแดนแล้วครับนี่นี่นี่ เราไปอีกไม่ไกลเลยครับ นี่เราก็ถึงชายแดนแล้วครับ ก็ ฝากนะครับ อันนี้เว้าสู่ฟังครับเว้าสู่ฟังมันไม่ใช่ว่าดีไม่ดีครับถ้าคิดว่าดีเล่นครับรีบเล่น เดี๋ยวรอล็อกกี้ก่อนล็อกกี้ยังไม่มาเลย สุดท้ายก็ มันมันหามบ่ได้ครับ <laughs> หามคนซื้อรถเกี่ยวนี่คือยังหามฝนหามฟ้านี่แหละ ก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าครับเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาแล้วก็พิจารณาเอาเองครับ มันดีไม่ดี มีเท่าแก่ครับเท่าแก่ ที่ที่รถรองนะครับเท่าแก่เขา เขาไปดูแล้วครับเขามีเงินเงินเขาพร้อมนะครับเงินก็คือเขาไม่ต้องเสียดอกเสียอะไรเลยเงินเขาพร้อมแต่ว่า เหมือนว่าครอบครัวเขาให้การสนับสนุนนะครับแต่ เขาไปดูรถเลยป้ายแดงเลยเขาว่าต้องมีสามล้านกว่า เฉพาะรถเกี่ยวนะ ต้องมีสามล้านกว่าแล้วก็ต้องมีเทรลเลอร์อีกเทรลเลอร์เขาจะมีเขาต้องมีเงินประมาณสักสี่ล้านอ่ะ สี่ล้าน เขาบอกบ้านเขามีเกี่ยวอยู่เต็มที่ก็ ไม่เกิน ยังไงก็ไม่ได้พันไร่ครับ ยังไงก็ไม่ได้พันไร่ต่อหนึ่งปีนะพันไร่ ปีละห้าแสนยังไม่หักอะไรเลยครับแล้วเขาบอกเงินสามล้านกว่านะ เขาสิบปีนะ เขาบอกประมาณสิบปีนะเขาถึงจะคืนทุนนี่สิบปีนะแล้วเราต้องซ่อมไปเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่าพอไม่เอา ไม่ซื้อ เขามีเงินนะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีแล้วเขาไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยไม่ต้องอะไรเนี่ยเขาไม่เอา เขาบอกเขาไม่เอาเขาสู้นับเงินน้อยๆดีกว่าแล้วเขา มาดูคลิปดูอะไรที่ผมซ่อมผมอะไรเขาเห็นรถท้อขนาดรถใหม่ยังต้องซ่อมอ่ะ มันไม่ใช่ว่าอะไรจะดีจะหมดอ่ะอย่างไอ้นู่นดีเราก็เจออุบัติเหตุชนตอชนอะไรเอ่อใบแท็กหักเหยียบ แล้วเลอแตก บางทีเขาก็ทำมาดีแต่ว่ามันเหมือนอุบัติเหตุหน้างานครับก็คือพื้นมันไม่เรียบไม่อะไร มันก็ไปต่อไม่ได้ ก็มีมีมีทุกอย่างครับ ใครคิดจะซื้อจะเล่น ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่ต่างกันครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่ต่างกันติดหนี้เหมือนกันครับ แต่ถ้า มันต้องใจรักแล้วก็ ผมก็ต้องบอกว่าเอ่ออาชีพเราเรายังไม่มี อะไรที่พร้อมสักอย่างก็ บางทีผมทำทำไปผมก็ท้อนะผมรับจ้างมากี่เดือนแล้วนี่สองสามเดือนแล้วสามเดือนกว่าสี่เดือนแล้วนี่ สี่เดือนแล้ว ยังไม่มีติดตัวสักบาทเลยซ่อมรถครับซ่อมรถแล้วก็ส่งงวดครับ ไม่รู้ว่า เอ่อจุดจบมันจะเป็นแบบว่ายังไง เหมือนหนี้ใส่หนี้เขา แล้วก็เหลือเจ้าของเหลือแต่เศษเหล็กมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจครับหาเลยครับ เราต้องเข้มงวดมากครับเดี๋ยวนี้ เราก็ต้องไปเสี่ยงทุกอย่างครับเอ้าพอกันครับ